สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อหวังว่าสิมีความสุขสนุก enjoy กับภาพอ่าคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะที่ล่องเรือ ชมพระอาทิตย์ตกดิน คลิปนี้ยายลินก็ยังเป็นการพักผ่อน holiday อยู่กับเพื่อนที่ประเทศไซปรัสอีกคือเก่านะคะค่ะเมื่อนี้ก็หมู่พามาพักโรงแรมค่ะพี่น้องซึ่งเพื่อนสามีภรรยาคู่นี้เพิ่นกระจายอ่าค่าโรงแรมให้เรียบร้อยนะคะ พี่น้องค่ะยายลินบ่ได้จ่ายค่ะค่ะวิดีโอที่ลงให้เบิ่งนี่เป็นวิดีโอเก่าที่ยายลินถ่ายไว้ตอนยายลินไป holiday ที่ประเทศไซปรัสไปหาเพื่อนนะคะ แต่ว่ายายลินบ่มีโอกาสลง ก็เลยเอามาลงย้อนหลังให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่ง <coughs> ขออภัยค่ะ ค่ะ ในช่วงที่ยายลินไปฮอดไปถึงนั่นมันก็เป็นเวลายามอ่าบ่ายเนาะค่ะเนาะซึ่งอากาศก็ค่อนข้างสิหนาวมื้อนั้นพี่น้องค่ะเป็นมื้อสุดท้ายที่สิพักผ่อน holiday อยู่ประเทศไซปรัสนะคะ อยู่เมืองลาร์นากา ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกเมืองหนึ่งของประเทศไซปรัสนะคะ ซึ่งจังหวะที่ยายลินไปเที่ยว holiday พักผ่อนนี่ก็เป็นช่วง low season นะคะ ซึ่งบ่มีลูกค้าแล้วก็มีบางนิดๆหน่อยๆนะคะค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ซึ่งเพื่อนของยายลินบอกว่าอยู่พุ่นเพิ่นสิมีช่วงปิดหกเดือน holiday หกเดือนปิดจั่งซี้นะยายลินก็เลยอ่าถ่ายทำบรรยากาศแบบเหงาๆ มาให้เบิ่งเป็นเงียบๆเหงาๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเป็นช่วงฤดูกาล high season ของเขาก็สิคึกคักอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นเมืองติดทะเลหน้าหาดเนาะค่ะเนาะยิงยาวไปเลยค่ะ ผับหม้องที่ยายลินถ่ายให้เบิ่งนี่ก็สิมีอาหารให้กินทั้งของ breakfast ของอังกฤษหรือว่าของฝั่งพุ่นนะคะค่ะ เป็นร้านนัดพบอ่าหม้องนั่งเบิ่งฟุตบอลฟุตบอล พักผ่อนหย่อนใจนั่งดื่มตามอัธยาศัยนะคะ จะมีอาหารการกินให้เลือกกินหลากหลาย สนนราคากะอ่าราคาอาหาร breakfast อยู่นั่นกะราคาเท่ากันกับประเทศอังกฤษล่ะพี่น้องเจ็ดปอนด์ <laughs> เจ็ดปอนด์เจ็ดยูโรเจ็ดปอนด์กว่านะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องร้านเครื่องเงิน ซึ่งหมู่ของยายลินก็พาย่างหาร้านเครื่องเงินที่สิซื้อนะคะยายลินก็แวะเข้าสู่หม้องสู่บ่อนสู่ร้าน แต่ว่าร้านนี้นั่นอ่าเว้าเรื่องเครื่องประดับมันก็แพงทุกหม้องเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งตัวยายลินเองนั่นก็บ่บ่ได้เห็นแนวที่เจ้าของสิอยากได้นั่นน่ะพี่น้องยายลินก็เลยถ่ายร้านมาให้เบิ่งก่อนอันนี้นะ <laughs> บาดนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่มเบื่อยายลินนะคะ ช่วงนี้ยายลินก็สิพาเบิ่งบรรยากาศของประเทศนั้นๆ รับชมไป นำเนาะค่ะเนาะพักเรื่องราวการเล่าเรื่องต่างๆไว้สักระยะหนึ่งก่อนเดี๋ยวยายรินอาการดีขึ้นแล้วยายรินก็สิมาเว้าเรื่องต่างๆให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆทางแฟนเพจก็ดีทางอ่าช่อง YouTube ก็ดีที่ติดตามยายรินอยู่มาแต่โดนแล้วแล้วก็มาติดตามใหม่อ่าส่งกำลังใจส่งคำทักทายเข้ามาปานใดยายรินสิกลับมาเว้าเรื่องราวจ่อยๆให้ฟังอีกน้อรออยู่เด้อเออก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่ไล่ล่าห่างอ่ายายรินที่ยังมาทักทายส่งกำลังใจคือเก่ายายรินขอโทษขออภัยหลายๆที่หายหน้าหายตาไปโดนจะด้วยจากช่วง holiday ท่านขุนขึ้นฝั่งมานำแหน่ก็ดีแล้วก็ยายรินอยู่ในช่วงเวลาที่อ่าต้องการเวลาส่วนตัวนำแหน่ค่ะพี่น้องคะอีกอย่างหนึ่งยายรินสถานการณ์ของยายรินตอนนี้บ่บ่ทันได้ดีปานใดยายรินก็เลยบ่มีสมาธิที่สิมาคุยเรื่องราวต่างๆให้พี่ให้น้องฟังเอ่อเอาไว้ให้ยายรินรู้สึกดีขึ้นกว่านี้แล้วยายรินก็สิมาแยกแยะอ่าเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่มันมีสาระก็ดีต่อพี่ต่อน้องเนาะค่ะเนาะหรือว่าบ่มีสาระก็เว้าสู่กันฟังไปไผมักฟังก็ฟังไผมักเบิ่งก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจยาวๆให้น้องนุ่งให้บ้านน้อยยายรินต่อไปเด้อค่ะเด้ออันนี้ยายรินก็ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะอันยายรินมักอยู่อย่างหนึ่งอยู่เมืองอันประเทศนี้น่ะเพิ่นปลูกต้นโหระพาไว้สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องค่ะหม่องนี้ก็สิเป็นอ่าหอระฆังประจำเมืองลานากานะคะช่วงนั้นระฆังดังเม็งเม็งอ่าเป็นระฆังที่ใหญ่เสียงดังกังวานไปทั้งเมืองนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเป็นที่ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละเมื่อนั้นอากาศบ่เปิดพี่น้องหนาวค่ะมีลมแล้วก็หนาวแน่พี่น้องก็สิเห็นต้นดอกไม้ดอกไม้นะยายรินมักต้นไม้ประดับนะคะค่ะก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะสวยงามไปเนาะค่ะเนาะที่พี่น้องเห็นนี่สิเป็นต้นโหระพานะคะค่ะโหระพามีแต่อุ้มใหญ่ๆต้นใหญ่ๆพี่น้องเขาเจ้าคือสิทนหนาวอยู่ดอกเพราะว่าแต่ละต้นก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเออแต่ว่ากลิ่นอ่ากลิ่นโหระพาทางนั้นสิแรงกว่าโหระพาบ้านเรานะคะนี่เบิ่งเอาโลดนี่ <laughs> คิดฮอดอ่าผัดหอยลายเนาะค่ะเนาะโหระพาแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้หมู่ของยายรินเราก็สิพาย่างตามหาร้านเครื่องเงินที่ยายรินชอบนะคะ เข้าออกซอกซอยหลายหม่องหลายบ่อน ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง ตอนที่ยายรินไปนี่เขาเจ้าเริ่มจัดไฟคริสต์มาสแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ยายรินปล่อยออกไปมันก็สิหลังงานคริสต์มาสแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยคลิปช้าแหน่เพราะว่ายายรินบ่มีเวลาเว้าคลิปพี่น้องอ่าบ่สำบายแล้วเสียงเสียงยายรินหายพี่น้องจ๋านี่ก็หัวแต่อันเสียงกลับคืนมาคอของยายรินก็ยังอักเสบอยู่ติดเชื้อพี่น้องอ่ายายรินก็เลยบ่ได้เว้าคลิปบ่ได้อัดคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งอันช่วงนี้หลังคริสต์มาสมานี่ยายรินอาการไข้แหน่ก็เลยอั่นเอาคลิปเก่าที่อัดไว้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเว้าเรื่องราวให้ฟังไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินตามหาร้านเครื่องเงินค่ะพี่น้องทุกๆครั้งที่ยายรินไป holiday หลายๆหม้องหลายๆประเทศยายรินมักจะซื้อเครื่องเงินของประเทศนั้นๆสถานที่นั้นๆติดโตกลับมาเป็นความทรงจำนะคะยายรินมักเครื่องเงินพี่น้องอันทองยายรินก็มักเพชรก็มัก <laughs> มักซุอันซุอย่างนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าเครื่องเงินนี่ยายรินมักเครื่องเงินแท้น้องก็เลยพาตามหาเออเข้าหม้องหั้นหม้องนี้ร้านค้าก็เริ่มสิปิดหนีแล้วพี่น้องเพราะว่าอันเพิ่นก็มีเวลาปิดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยพากันฟ้าวซั้นเดะพี่น้องแต่ว่ายายรินก็อดถ่ายอันสิ่งสวยงามตามที่เห็นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เออก็รับชมไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะต่างพักผ่อนอ่าไปกับยายรินค่ะท่านขุนเลาก็ให้คาดมาบอกเอ้าพวกเธออยากได้หยังก็พากันไปหาซื้อเอาเด้อว่าซั่นผมบ่มีเวลาพาไปเลาะเออเราก็นั่งอ่าคุยอยู่กับอ่าสามีของเพื่อนยายรินนะคะถิ่มผู้ชายไว้นำกันพู้นยายรินก็เลยมาหาเลาะซื้อของกับน้องก็บ่ทันได้ได้อิหยังดอกพี่น้องค่ะอันเกือบบ่ได้ซื้อเออมาเห็นร้านเครื่องเงินร้านหนึ่งเพิ่นใกล้สิปิดโตลงแล้วค่ะสิปิดกิจการแล้วก็เลยแวะเข้าไปก็เลยไปได้เครื่องเงินมาชุดหนึ่งได้ต่างหูได้สร้อยคอแล้วก็ได้แหวนนะคะค่ะซึ่งอ่าก็เป็นของกำนัลจากท่านขุนนั่นละเพิ่นซื้อให้พี่น้องจ๋าค่ะเพิ่นเอาบัตรให้เพิ่นว่าเอาอยากได้หยังก็ไปหาซื้อเอาตามอำเภอใจโอ้ยยายรินก็บ่กล้าใช้แล้วพี่น้องเอ้ยถึงจะบ่แม่นเงินเจ้าของแฮ่งต้องเกรงใจเพิ่นในช่วงเวลาคบหากันแบบนี้เนาะค่ะเนาะจักเขาสิคิดจั่งใดยายรินก็บ่รู้ยายรินก็เอาให้ซื้อก็ซื้อเออเอาก็เอาพอหอมปากหอมคอพี่น้องจ๋าค่ะ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิเบิ่งมาฮอดท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ยายรินในทุกๆเส้นทางเด้อค่ะเด้ออ่าเอาไว้โอกาสดีๆยายรินก็สิมาเว้าจ่อยๆให้พี่ให้น้องฟังนั่นเด้น้องสาวยายรินชมพู่หมู่คนนี้รู้จักกันมาสิบสองปีแล้วนะคะ อันนี้ยายริน <laughs> ให้เด็กน้อยคนหนุ่มถ่ายรูปให้เออเขามาถาม <laughs> ค่ะก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิชอบคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ